มาจ้ามากินนำกันจ้า เร็วๆจ้า
ต้องเอเด้อ
เกี่ยวกับว่าให้เส้นดอก
สับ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  ตำพริกก่อนตำพริกก่อน ต้องต้องมาเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลค่ะต้องใส่เยอะนะคะ โอเคก่อน ปลาร้ารสเด็ดค่ะรสนัว ใส่ลงไปบ่อย่างเลยจ้ะ โอเค โอ้ย โคกไงหลายอุ่มกับบ่ไหว เอาถ้าโคกโคกไหม อืม เสร็จแล้วมาซิมเบิงบัดนี้ยั่วๆจ้าบักตำต้อง อืม ครับ อร่อยหลายแซ่บหลาย สมพร้อม ดำปลาแดกนัวๆ แบบ อืม ส้ม อร่อยมาก มาจ้ามากินนำกันจ้า เร็วๆจ้า
ต้องเอเด้อ จะส่งออกไปหรอ
ลอยไล่
วิดีโอ อืม
ให้ลอยไล่เลย สดๆจากต้น อืม กินกันสามสี่คน
จะส่งของจะส่ง
น้ำตาล หลายๆเลย หวานปะ สามส่วนสี่ส่วน อืม แซ่บ สดน้ำมันน้ำเด้อจังแซ่บ อืม เออแม่แม่ เออเจ๊หน่อยนะ
ที่ซูมันไง
ไป อยู่วัด
อืม แต่ไม่เห็นที่เขาไม่เห็นบักนั้นบ่
ผู้ใด
บักนูกับอีปายนะ
ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า
ท่อมกับอันนั้นนะ พวกนี้ไปเนี่ยไป
ข่อยบ่ทันได้โทรเฮ็ดหาไผจักคนติ
อืม ปลาเท่ากับฮอนค่ะฮอนเนี่ย เหงื่อแตกเหงื่อยัง เหงื่อแตก
ตำต้องตำต้อง ทำไมอ่ะ
มาเนี่ยแซ่บแซ่บแซ่บมื้อนั้นแซ่บก็ไม่นี่
มาแม่
อืม แซ่บบ่ฟ้าวกินฟ้าวมาคันแซ่บมานะ
มันเป็นหยังยายเจ้าคือให้ข่อยฟ้าวเขาแท้
มันตื่นแล้ววะ
อืมบ้านนอนเสียอยู่
เอามันมาพี่
อร่อยมาก
บ่บ่บ่ย่างไปยังฝนฟ้าจักหน่อยก็ตกแล้วอย่างที่ลาไปยัง
อืมอีล่า
อืม หวานเนาะ
มันกินมันเป็นเหรอ
ผีบานอ่ะ
แม่นคนบ่ไปรับเงินมันบ่มีคนนี่เป็นคนไทยลงนะคะ คนหลายๆแม่น
ข่อยพยายามอย่าเว้าพื้นคนมายังใหม่อยู่
อืม เอาสำนีแล้วจ้าขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>
ว่าบ่รู้จักยก